นี่ครับเช้านี้ที่ TunebyAot นะครับ มีรถมาทำหลายคันเลย All New Isuzu นะครับ วันนี้เข้ามาถ่ายน้ำมันเครื่องนะ บวกด้วยล้าง ID ถ่ายน้ำมันเครื่อง SK6 X 9000 แถมเสื้อ SK6 ด้วย นี่เป็นไงสวยงาม เอาลงแล้วนั่น ปิดหน้าไม่ทัน ปิดหน้าไม่ทัน นี่ กำลังถ่ายน้ำมันเครื่องเลยนะครับ นี่ครับ คันนี้นะครับมาล้าง ID อุด EGR เปลี่ยนกรองโซล่าแล้วก็อัพสเต็ปนะครับ remap อัพสเต็ป0ไป 1 นะคันนี้ ส่วนคันนี้นะครับ ลูกค้าเอารถมาทิ้งไว้นะ เพื่อให้ทางช่างเนี่ยตรวจสอบระบบน้ำมันนะ นี่ครับ EGR ของเรามาถึงแล้ว ช่างกำลังจะทำการเริ่มล้าง ID นะครับผม
มื้อนั้นตำบักหุ่งใส่กระปูตำไปตำมาเด่นกว่าตากู